สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามสายๆเนาะ มื้อนี้ออกมาไฮ่มานาเด้อมื้อนี้ ตอนนี้กำลังสิพากันไปหาเลาะขุดจิหล่อเนาะ จิหล่อยามนี้ก็ไข่ออกเบิดเลยบ่จักโหเบิดเลยบ่จักเนาะ
ดอกบัวสะแพงเอ้ยอุ้ยมือเปื้อน
มากับเด็กๆ เอาบ่ดอกบัวนี่สิเอาได้บ่ดอกบัว
มือเปื้อนที่เอาเอง มือเปื้อนเหรอ
ไผสิเอาเอง
มือเปื้อน
เออมือปงไว้ก่อนของค่ะ ยังบ่ได้จิหล่อจักโต เพิ่นก็อยากมานำ
สะอาดแล้ว
มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้จิหล่อสองสามโต ให้มากินเบิดเลยคร้านขุด ไปจั่งใดก็มีแต่อันดินพงๆอันหูห่างค่ะ คร้านเลาะเลยอย่าซะ มาซะสบายดีอีกครั้งเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ เราก็กะเกียมมันเครื่องตำไว้ก่อนเนาะ มื้อนี้มีเมนูตำตีนไก่เนาะทุกคน แต่ข้อยนี่บ่ได้กินนำดอกเนาะ ข้อยตำไว้ให้ซื่อๆ ตอนนี้เราก็สิมาตำมันพริกกระเทียมไว้ท่าก่อนเนาะ ตำตีนไก่ มื้อนี้เมนูตำตีนไก่ จักได้คนมาเกี่ยวช่วยจักจักคนเนาะ เพราะว่าข้อยออกมาก็เพิ่นนั่นลงเกี่ยวเบิดแล้ว ก็บ่รู้ว่าได้จักคนเนาะ เอื้อยเพิ่นก็หาคนมาช่วย ยังนาสามสี่อันใหญ่เติบเนาะทุกคน แต่ว่ามันเกี่ยวยาก เลยหาคนมาเกี่ยวช่วย จักได้จักคนบ่รู้ ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นขึ้นมาเพิ่นจั่งสิรู้เนาะ หมักพริก หมักเล่น ตำตีนมื้อนี้ ผักเนาะ อยู่นาก็ลมแรงอีหลีทุกคน ลมแรงแรง อากาศเย็นเนาะ พริก กระเทียม กระเทียม เราสิมาตำเตรียมไว้ ลมก็แรงแรงเนาะ ตำใส่ข้าวปุ้นติเบ หรือว่าตำใส่ตีน บ่ บ่ ตำใส่ข้าวปุ้น ตำตีนไก่ใส่ข้าวปุ้นเนาะ เราต้องเฮ็ดเครื่องหลายๆแล้วแนวนี้ มันจั่งจะแซ่บ มันจึงเข้าเครื่องกัน อันนี้ก็สิเป็นตีนไก่ของเราเนาะทุกคน ต้มแล้วก็เสิร์ฟขึ้นมาใส่กระซามไว้ แล้วเราก็เอาข้าวปุ้นยุบลงไปเนาะ ข้าวปุ้นซาวน้ำก่อน คันตำใส่ครกก็แน่นอนมันต้องเหลือเนาะทุกคน เราก็เลยสิตำแจ่วต่างหากแล้วก็มาซั่วเอาใส่ในนี้เนาะ ปวดแขนพ่อแม่พี่น้อง ปวดแขนสองสามมื้อ เฮ็ดหยังก็บ่ถนัดเลย แขนข้าง ข้างขวาเนาะ ข้างหนึ่งปวดปวด แล้วเราก็สิมาซอยผักหอมเปรย์ลงไปในนี้เลยเนาะทุกคน ให้มันหอมให้มันคั่วกันเนาะ ตำตีนไก่สิ่งขาดบ่ได้คือผักหอมเปรย์หรือว่าผักหอมป้อมเนาะ ใส่ลงไปนำจึงแซ่บ เราก็ใส่ทำนองแบบคือตำกุ้งเลยเนาะ ใส่ผักหอมเปรย์มันจึงแซ่บหั้นนะ เดี๋ยวเราสิมาซอยผักหอมเปรย์ลงไปเลยเนาะทุกคน สิบเอ็ดโมงปลายแล้วตอนนี้ก็ได้ ใครที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่ากดข้ามโฆษณาก็ได้เด้อ ฝากกดติดตามฝากเบิ่งโฆษณานำเนาะ เคียงก็น้อยเนาะ เราต้องซอยแล้วก็ยุบใส่นำแบบนี้ ปวดแขนทุกคนเลย เฮ็ดหยังก็บ่ถนัด มันปวดปวดร่อยๆ พอดีอยู่ยากเนาะ สงสัยอั่นเป็นผลข้างเคียงจากยาอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้อยบ่เคยกินยาหลายปานนี้จักเทื่อ บ่เคยกินยาหลายปานนี้ แล้วก็เฮิงปานนี้ อันนี้เขาให้มาเป็นสิบ สิบห้ามื้อพู้นเนาะ เป็นสองทิศพู้น เวลาเราบ่สบายเราเคยกินแต่อั่นห้ามื้อ เขาเอาให้ห้ามื้อซื่อซื่อ แต่อันนี้ถือว่าหลายเลยเนาะ เป็นยาเป็นถั่งหูหนึ่ง กินเป็นทิศสองทิศ <laughs> ผลข้างเคียงจากยาก็บ่รู้เนาะ ปวดร่อยไปเบิดเลย ต้มปอด อีกเมนูหนึ่งเนาะทุกคน ต้มเครื่องใน ต้มปอดงัวเนาะ ก้อยแจ่วเพี้ยขมๆ แล้วก็กินกับต้มปอดงัวเนาะทุกคน เมนูที่สอง บ่ทันได้ซอย เมนูที่หนึ่ง นี่ก็ได้มาครบคนแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิมาตำกันเลยเนาะบัดนี้
จ๊ะเอ๋กินนมจะกล่องแล้วลูก เออเออมีว่ามีปีกยังบินบ่ได้
โอ้ โอ้
แทนเบิดบ่บาทไม่ค่ะ
ตีนไก่กับข้าวปุ้น แฟนกำลังตำเครื่อง
อันนี้นี่ บุ้ยนี่แหละสัญญาณเขียว น้ำมันคือมีสัญญาณ
แก้วเห็นแล้วติ กินเบิดเลยมันก็บ่ขั่วเพิ่นฮะ
ที่เราไปใส่
มาคนกันเลยเนาะทุกคน เอาถุงยางใส่มือซาวเอามันจังเข้าเนื้อเข้าหนังกัน
กินสิเบิดอยู่บ่
ไม่รู้ <laughs> บ่เบิดก็บ่ฮู้นำ
แจ่วเผ็ด
ขนาดเครื่องบักหลายหนึ่งได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง มันพอเราเอามาใส่ยังบ่อยากคั่วกัน โอ้ย ถุงยางสอด แสบมือนั่น ซีมดูก่อน ซีมดู
ล้างมือก่อนมือ
โอ้ปวดแขนเด้ คันรุ่นอันนี้ก็ปวดแขน แม่เพิ่นก็ซอยอันนั้นอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ ซอย ซอยปอดงัวอยู่
ใช้แจ่วแบ่งมาแจ่ว
เบิ้ง เชื่อกันเลยบ่
เอาซีม
ชอบหมูกับบุมีเนาะ เออเออล่ะเห็ดหมูบ่ลูก
ยับไปนะบักซีหมอกก็ได้โอ้
เอาแล้วรสชาติ
บ่ได้จางบ่
รสชาติ บ่ ก็ระบบอื่นบ่ว่าสิบกลัว บ่จางเพราะไม่เคยทำครับ
บักซีหมอก บ่อีมมันคืออะไร
ว้าย อีเวหัน
มึง มึงก็มาหั่นเด้อ
เอาสิแล้วแล้วกูขาดจับ ไม่ใช่แหละ
มือสั่นบ่
ฮ้อน
เป็นไปช่องสวยแล้วก่อน เป็นไปก่อน อ่ะหยุดก่อนได้ปะ บักเกอร์มาถึงมือนี่น้องเกอร์ กินไก่มันจะเปื่อยบ่ฮะ
ว่า
เปื่อยค่ะบ่ อันนี้ทำการกับปรุงแล้ว คือเบิ่งรสชาติ
มันก็เปื่อยๆทำนี้แล้ว
แซ่บ คือตำตีนไก่
หมากอันนี้ใน
ตำข้าวปุ้นตีนไก่
มงมุนมาที่ไหน
แบ่งไปแบ่งไปแบ่งไปก่อนโลด
นี่จะเป็นแจ่วแจ่ว อันกินกับต้มเครื่องในงัว โอ้โห
สักคนก่อนว่า สี่คน คนมาใส่จานเดียวแล้วเนาะ
ก็ ใช้กระตุกอันนี้สนุกจ้ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ลองมันหักจับสองมือ
บ่วงมัน
น้ำมันบ่เอาบ่ เอาบ่เอาบ่ เออ เอาบ่วงติดไปนำ ติดไปน้ำในบ่วง เจียวเจียว
สี่พันแล้ว
เออเออขวดแล้ว
แม่นผู้ใส่กระโตก
เอามาเลย
โอ้ย
อันนี้โอ้ยไปไอ้ตกกินได้
ตำบนแล้วก็ปุ่นค่ะ
อืม
โอ้ย
เล็กน้อยกินข้าวปุ้นอยู่ดี โอ้ยกินมองหุ่มซุปดิเอามาดูมีดฮะ
มาลูกไปยังเหรอ
หุ่มซุปก็ยากข้าวก็ยาก หวานบ่ตัวนี้
คือว่ามันใส่
ใส่น้ำกระทัน
ข้าวไม่ใช่กัน
เด้
ที่เขาก็หอยนะก็เห็นอยู่
เด้นี่
ใช่
ตัวเอามาว่อกระย่านอยู่บ่
ถ้าเกิดมาเกิดมากด้วยแต่ว่าเชื่อก็พิเศษนะ
เพื่อนหาตัวน้ำ
มาบอก
กับแก้มาว่อน้ำกลางคืนน่ะเปิดเชียงกับแก้แล้วก็นอน
จะหน่อยเสือนข้ามกี้กับป้าระวังเด้อ
เสือเสือ
อืมเฮ็ดเลยเสือ
เสือ
เช้า
เสือนั่น
พีเพจมีแต่แดงไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามฝากเบิ่งโฆษณานำแหน่เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายออกมาไฮ่มานาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาบ้านนอกคอกนาเฮาแหละเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคนขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี